สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะพามาชม วิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ปี ห้าสาม ค่ะ คันนี้แม่ค้าทำสีพิเศษค่ะ สีเทาแลมโบกินี่ค่ะ สี Limited Edition ค่ะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ ก็เลยทำ รถไถสีเทาแลมโบกินี่ให้ลูกค้าชมค่ะ เผื่อลูกค้าชอบสีนี้ค่ะ ก็เลยทำสีแปลกตาหน่อยค่ะลูกค้า ลูกค้าได้สนใจค่ะ โทรสอบถามได้เลย คันนี้ก็ แม่ค้าขายราคาถูกๆไปเลยค่ะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คุยกับปั๊มดีค่ะลูกค้า ใช้งานได้ปกติทุกระบบค่ะ ก็มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ไม่มีด้านหน้าผานพวน เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม ค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ แรงดุดันค่ะลูกค้าคันนี้ ทางร้านเราพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทางร้านเรา เก็บงานจุดรั่วซึมให้ลูกค้าค่ะหน้าหินที่ร้านนะคะ เก็บจุดรั่วซึมให้ แล้วก็ทำสีให้ใหม่ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ สีเทาแลมโบกินี่ค่ะคันนี้นะคะ เปิดราคาขายที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าก็ได้ชมวิดีโอการทำงานไปแล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่น เป็นรุ่นท็อปของ สี่สิบห้า แรงม้าค่ะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขาย อ่า ถูกๆไปเลยแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมแถมท่อเลสให้ด้วยค่ะ สวยๆเลย พร้อมเก็บงานจุดรถซึมให้ลูกค้าฟรีค่ะ ในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ยางสวยสีเส้นค่ะ ลูกค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ค่ะลูกค้า สนใจจับจองค่ะ หรือว่าสนใจอยากได้ไปใช้งานค่ะ โทรได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราก็มีรถหลายรุ่นค่ะ ค่ะลูกค้าเริ่มต้นที่ แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ สามห้า ยันมา สี่ห้า ยันมา สี่ห้า ดี ไอ ค่ะ แล้วก็ สามสิบหก แรงม้าค่ะ มีหลายคันค่ะ สนใจคันไหนก็โทรสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเราในที่ขอนแก่นด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ลูกค้าสวัสดีค่ะ